สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนเนาะค่ะ
ถุงทอง ค่ะ
วันนี้พามาทำอะไรจ้ามะนาว
ทองทอง
ถุงทองจ้ามาจ้าเดี๋ยวมะนาวสิบอกว่าจะต้องใส่อีหยังแน่ค่ะมาค่ะเข้ามาเลย
ทองทอ ง ต้นหอม ข้าวโพด
ค่ะ อันเนี้ย
แครอท
อย่าอันนี้อะไรคะ
ผักชี
ค่ะอันนี้
แกง พริกไทย น้ำมะนาว น้ำปลา
ซีอิ๊วขาว
มาสีขาวน้ำปลา
อันนี้อะไรคะ
น้ำตาล
อันนี้
หมู
หมูสับค่ะแล้วที่ขาดไม่ได้คือแผ่น
คือแผ่น
ปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ
ค่ะ จ้าตอนนี้เขาก็มาปรุงเครื่องหมูกันเลยเนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะนี่หมูสับ เสร็จเลยค่ะน้ำตาลนิดหน่อย น้ำมันงาค่ะ อันนี้สามเกลือเนาะค่ะที่แม่มะนาวตำไปแล้ว ซีอิ๊วขาวค่ะ แครอทหั่นเต๋าจ้ะแม่มะนาวก็หั่นไว้แล้วเนาะค่ะ แล้วก็ข้าวโพด หั่นเนาะค่ะนี่ แค่นี้ละค่ะ ก็คลุกเข้าให้กันผู้ใดสิใส่แบบว่าเนื้อกุ้งเข้าไปน้ำก็ได้เนาะค่ะเนาะมันมีหลายสูตรค่ะมันว่าเป็นสูตรตายตัวหลาย แต่แม่มะนาวใส่สูตรแค่เอาเนื้อหมูอย่างเดียวค่ะ โอ้ก็เสร็จแล้วค่ะแล้วเรามาห่อกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ จังแผ่นปอเปียะนี่ก็เอาใส่แผ่นเกี่ยวแทนก็ได้นะคะแล้วแม่มะนาวก็สิห่อ นะคะนี่ก็แค่ จุ่มไปแล้วก็ต้นหอมนี่แม่มะนาวก็สิเอาไป ลวกน้ำร้อนมาแล้วเนาะค่ะ นี่ กับ มัดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะถุงทองของเรา จ้าห่อเสร็จแล้วนะคะเอากลับมาทอดกันเลยค่ะบาดนี้ ก็อันดับแรกก็ตั้งไฟร้อนๆก่อนแล้วพอสิลงก็ไฟปานกลางเนาะค่ะเนาะ ก็ จุ่มลงเลย นี่ค่ะ ค่ะแต่พอมันเหลืองดีกะ เอาขึ้นเลยค่ะ เอาขึ้นพักน้ำมันไว้นะคะเนาะ มาชิมน้ำกันค่ะ มาชิมน้ำกัน จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็
น้ำกัน น้ำน้ำน้ำ
อืม
มันไหน
แซ่บปะคะ
แซ่บ
ว้าว
มาพอเพียง
อ่ะ นี่ค่ะจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็ กรอบนอกนุ่มในค่ะ
น้ำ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 
ค่ะมื้อนี้กะเอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ เสร็จแล้วกะ เบิ่งแล้วชมแล้วก็อย่าลืม
ลืมกดติดตาม
ให้มะนาวกับแม่มะนาวเนี่ยเด้อจ้ากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนำเด้อค่ะมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย